มีใครได้รับบาดเจ็บไหมครับ
ปกติตรงนี้นะครับจะเป็นตลาดชุมชนของพี่น้องมุสลิมที่มาทำงานมาขายของตรงนี้เราต้องมาหาวิเคราะห์สาเหตุว่าทำไมเป็นเพราะอะไรตรงนี้แล้วก็ทำเพื่ออะไรนะครับในการที่ระเบิด ซึ่งตั้งแต่เกิดเหตุลูกแรกที่ผมรับรายงานเนี่ยผมก็บอกว่าทุกคนอย่าขยับ เพราะว่าเราต้องหวังมองว่าลูกสองลูกสาม จังหวะที่เราดีว่าทุกคนพร้อมว่าไม่เข้าพื้นที่เกิดเหตุ โดยที่เพราะว่าไม่มีใครเจ็บ ไม่มีใครเป็นอะไร เพราะนั้นเราต้องปิดกั้นพื้นที่ไว้ คนที่เดือดร้อนที่สุดคือพี่น้องประชาชนที่ต้องทำมาค้าขายเขาต้องอยู่กี่วันเราไม่รู้เพราะว่าเราไม่กล้าที่จะเปิดพื้นที่ให้กับนั้นจนกว่าจะปลอดภัย นะครับ ก็ฝาก ถึงพี่น้องประชาชนด้วยก็ช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับ สอดส่องดูแลสิ่งผิดปกติสิ่งต่างๆเนี่ยช่วยถ้าเกิดแจ้งเจ้าที่ที่ใกล้ที่สุดได้นะครับ หรือแจ้งมาที่แม่ทัพก็ได้นะครับ